ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่อยู่ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากแห่งนี้รวมถึงคุณผู้ชมทุกท่าน
ปี 2565 ครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า
แต่ว่าเราจะขออนุญาตอ่านในส่วนของรายชื่อรวมกันรางวัลนักกีฬาดีเด่นสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยเชิดชูเกียรติให้กับผู้คนในวงการกีฬา ยินดี
และลำดับถัดไปนะครับเป็นสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณสมเกียรติ จันทราครับ
เทพจริงๆค่ะปีนี้สร้างวงการล้อนะคะ ขอบพระคุณคุณณัฐวุฒิ
ประจักษ์และนักกีฬา
ลำดับถัดไปนะคะกับสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย
ครั้งที่ 4 เมื่อวันที่ 16 กีฬาแห่งชาติยังเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานพระประ
เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565
ก็จะเป็นผู้มอบรางวัลให้กับบุคลากรทางการกีฬาที่ได้รับรางวัลในปีนี้นะคะ
อยู่ในอันดับ 3 ของโลก Rolex World
และผู้ได้รับรางวัลนักกีฬาอาชีพชายดีเด่นได้แก่ แสดงความยินดีด้วยค่ะ สมเกียรติ จันทรานะคะ เดี๋ยวรับเสื้อสามารถก่อนนะคะคะแนนสะสมนักแข่ง 38 คน เป็นนักแข่งไทยคนแรกที่คว้าแชมป์จักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกรุ่นโมโตทูประจำปี 2022 3 ที่อาร์เจนตินา อันดับ 3 สนามที่ 7 ที่ฝรั่งเศส อันดับ 2 สนาม 14 ออสเตรเลีย และอันดับ 5 ยอดเยี่ยมมากค่ะแสดงความยินดี
คือประเภทรางวัลนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นดีเด่น โดย Women's Snooker Championship ที่โรมาเนีย เป็นนักกีฬาหญิง
รับรางวัลเป็นตัวแทนนะคะ เรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีเพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ ในวันนี้ก็ถือเป็นอีกวันหนึ่งที่เราเพื่อให้ช่างภาพนั้นได้เก็บภาพบันทึกภาพในวันนี้เพื่อที่ปีหน้านะคะใครที่คาดหวังไปสมทบนักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ต้องช่วยกันเต็มที่นะคะ
วิทยาศาสตร์ไทยช็อต2นะครับ ขอบคุณและแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกๆท่านครับ
มันจัดไหมให้กลางไหม ขออนุญาตถ่ายรูป จัดกลางค่ะนี่นะครับ1 2 3ครับ1 2 3ขออนุญาตครับกล้องนี้นะครับ1 2 3ครับ ขอบพระคุณครับ
น้องพี่สื่อมวลชนทุกสำนักนะครับทุกสื่อที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์ เพื่อที่จะร่วมชื่นชม
ว่าประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้ค่ะดิฉันแสงสว่าง
เอาดิ
ฮอนด้า ฮอนด้าจะไป
เดี๋ยวให้ประธานมอบให้อีกที
อ๋อ อันนี้คือรุ่นนี้เลย
เดี๋ยวทีมฮอนด้า
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. ครับมันเกิดขอบคุณครับ
ต้องร้องใหม่เลยก็รอเพิ่งมา
ไม่เป็นไร อ๋อดีแล้วถ่ายรูปแล้ว
ขอพรเลยค่ะขอพร
ก็
ขอบคุณครับ
ครับ
2 1 2 3
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Thank you so much. Thank you so much. ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
Congratulations.
Thank you, thank you very much.
Happy birthday and the new friend.
Thank
Thai Honda?
Yep.
Yes, this is the.
Thank you. ありがとうございます。ありがとうございます。
頑張ってください。
はい、ได้ครับ
そうですね。
So nice.
นี่นะครับ1 2 3ครับ1 สองสามครับ ลูกหนึ่งสองสามครับแป๊บนะ